มาเกาะติดตลาดหุ้นไทยกันต่อนะคุณผู้ชม
ครับ
ดัชนีตลาดหุ้นไทยนะคะ ในช่วงนี้ต้องเรียกได้ว่าคึกคักนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ขานรับข่าวในฝั่งของมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนะคะ ก็ทำให้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยเปิดในแดนบวกนะคะเมื่อวานนี้
พุ่งปี๊ด
rebound ขึ้นมานะคะ แล้วก็ในช่วงจังหวะของวันนี้หุ้นไทยช่วงเปิดตลาดขึ้นไปถึงระดับ 1,299 จุดนะคุณผู้ชม และล่าสุดค่ะดัชนีนั้นย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะคะ แต่ก็บวกขึ้นมาได้ถึง 10 จุดนะคะ มาดูดัชนีกับ 5 อันดับหลักทรัพย์กันค่ะ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมบวกขึ้นมาได้ 10 จุดนะคะ ยืนแตะอยู่ที่ 1,296 จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขายนาทีนี้ 7,000 ล้านบาทนะคะ ส่วน 5 อันดับหลักทรัพย์ค่ะ ตัวแรกคือเบย์นะคะ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาค่ะ หลังจากที่กลุ่ม GE Capital มีการเทขายหุ้นออกมาประมาณ 7.6% นะคะ ยังคงเหลือไว้ 25% ค่ะ ทางนักวิเคราะห์นะคะก็มีการประเมินเหมือนกันว่าราคาหุ้นตัวนี้ไม่น่าจะหล่นลงไปได้เยอะนะคะ ราคาก็ร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณ 30 ต้นๆ ตอนช่วงเช้านี้ rebound ตาม sentiment ของตลาดแล้วนะคะ ตามมาด้วย SCB ค่ะ ราคาบวกขึ้นมา 4 บาท 50 ตังค์นะคะสผ.บวกมา 50 ตังค์ค่ะ B-Land นะคะมีแรงเทขายทำกำไรออกมา และธนาคาร KBank นะคะบวกขึ้นมาได้อีกประมาณ 4 บาทนะคะแนวโน้มของตลาดหุ้นไทยวันนี้เดี๋ยวไปตรวจกันหน่อย
ครับ ครับ ใช่ฮะสำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้นะครับจะสามารถทดสอบระดับ 1,300 จุดได้หรือไม่นะครับวันนี้ผมจะพามาพูดคุยนะครับสำหรับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายธุรกิจหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินคุณวิริยาราพรหมรัตนะนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับหลังจากที่ค่า
ค่ะ
PE ratio เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก15ได้นะฮะแต่ว่ามีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการขายออกมาแต่ว่าปรากฏว่าพอเช้าวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นพุ่งขึ้นมาอีกฮะเป็นเพราะอะไรครับ
คืออย่างนี้ค่ะสำหรับตลาดที่ปรับตัวสูงขึ้นวันนี้เนี่ยเป็นตามกรอบคาดหมายอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ด้วยประเด็นก็คือว่ากรณีเมื่อวานนี้เนี่ยตลาดหุ้นเองมีความคาดหมายว่าทางด้านของธนาคารจีนเนี่ยอาจจะมีการดำเนินมาตรการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อที่จะมีการผลักดันต่อเศรษฐกิจแล้วในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยธนาคาร กลางจีนก็มีการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ตลาดเงินนะคะซึ่งเป็นรายสัปดาห์เป็นวงเงินสุทธิถึง 3.65 แสนล้านหยวนซึ่งก็เป็นตัวเลขที่สูงสุดในกรอบสัปดาห์ค่ะซึ่งประเด็นดังกล่าวก็เลยมีผลกับทางด้านของความคาดหมายไปในเชิงบวกสำหรับตลาดภูมิภาคทั้งภูมิภาคเอเชียแล้วก็ยุโรปนะคะรวมถึงอเมริกาเมื่อคืนนี้ก็เป็นหนึ่งแรงที่ผลักดันตลาดหุ้นไทยในวันนี้ในช่วงเช้านะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยกรณีของทางด้านสเปนที่เคยเป็นปัจจัยที่กดดันเรื่องของสเปนจะเข้าสู่มาตรการที่จะต้องมีการขอความช่วยเหลือทางด้านของกลุ่ม EU หรือเปล่าเนี่ย
ครับ
เมื่อวานนี้ก็ในวันนี้เองก็มีการประกาศแผนงบประมาณในปี 2556 และในตามแผนเองเนี่ยโดยส่วนใหญ่ออกมาในลักษณะที่ผลกระทบกับทางด้านกลุ่มประชาชนที่มีรายได้น้อยเนี่ยค่อนข้างน้อยกว่านะคะแต่ว่าน่าจะไปเก็บภาษีในกลุ่มของผู้มีรายได้มากขึ้นซึ่งตรงนี้ก็เลยทำให้ตัวของปัจจัยดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยที่คลายตัวแต่อย่างไรก็ตามในกรอบของวันนี้เนี่ยทางด้านสเปนเองอาจจะต้องมีข้อมูลที่ต้องตามนะคะเรื่องของการประกาศผลการทดสอบ stress test ของภาคธนาคารสเปนซึ่งความคาดหมายเนี่ยของทางด้านภูมิภาคก็มีความคาดหมายว่าทางธนาคารสเปนอาจจะต้องมีการเพิ่มทุน ประมาณสัก 60,000 ล้านยูโรซึ่งตัวเลขดังกล่าวถูกโยนออกมาในตลาดเนี่ยประมาณสัก 2-3 วันที่ผ่านมาซึ่งก็ทำให้นักลงทุนเองเนี่ยมีความคาดหมายถึงแม้ว่าจะมีการโต้เพิ่มทุนนะคะแต่ว่าตลาดเองก็จะพอรับทราบข้อมูลไปบ้างแล้วแต่ถ้ามีการประกาศจริงและเป็นตัวเลขดังกล่าวเนี่ยตลาดเองอาจจะมีการแกว่งตัวได้บ้างในระยะใกล้ๆแต่ว่าระยะไกลๆก็มองเป็นว่าภาพของสเปนก็จะมีการคลายตัวแล้วก็ไปติดตามว่าสเปนจะเข้าสู่การขอความช่วยเหลือเต็มรูปแบบหรือไม่อะค่ะ
ครับ
ดังนั้นในวันนี้เนี่ยด้วยประเด็นของธนาคารกลางจีนแล้วก็สเปนเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นในเชิงที่เป็นทางบวกแล้วก็ทำให้ตลาดที่ถูกคาดหมายนะคะจะเข้าไปทดสอบระดับ
ค่ะ
1,290 ถึง 95 จุดนะคะแต่ว่าที่ระดับ 1,300 จุดเนี่ยก็ยังไม่ได้ให้กรอบสูงมากนักแต่ว่าเมื่อเช้านี้ก็ทำได้ถึง 1,298 จุดนะคะ
ค่ะ
ทีนี้วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนกันยายนแล้วก็ไตรมาสที่ 3ทีนี้กรณีที่ถูกมองว่าการทำ window dressing เนี่ยเราก็ให้เหตุผลโดยการคาดหมายว่าไม่น่าจะมีมากนักเพราะว่าตลาดก็อยู่ในโซนบนแล้วก็มีความคาดหมายเป็นไปในเชิงที่เป็นไปตามกรอบที่คาดหมายอยู่แล้วค่ะดังนั้นในลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็เลยมองว่าตลาดวันนี้จะมีแนวโน้มทางบวกด้วยประเด็น
ค่ะ
ครับ
2ประเด็นดังกล่าวแต่ว่ายังเป็นกรอบที่ยังติดแนวต้านใกล้ๆ 1,295 ถึง 1,300 จุดอยู่ค่ะ
ค่ะก็คือตอนนี้เล่นไปด้วยความคาดหวังนะคะถ้าหากว่าทางรัฐบาลจีนมีการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแท้จริงพอถึงวันนั้นจริงๆนี่ตลาดหุ้นก็น่าจะขึ้นไปต่อได้อีกใช่ไหมคะ
คือคงจะมีการหมุนในรายกลุ่มอุตสาหกรรมได้บ้างนะคะเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาอย่างเช่นกรณี
ค่ะ
QE3 ที่สหรัฐอเมริกามีการประกาศเนี่ย ในช่วงนั้นเองเนี่ยตัวความคาดหมายว่าด้วยเม็ดเงินของ QE3 ที่ถูกประกาศมาน่าจะทำให้อัตราเงินเฟ้อมีการปรับตัวสูงขึ้น ระดับราคาของสินค้าโภคภัณฑ์ก่อนหน้าที่มีการปรับตัวลดลงไปก็เลยถูกคาดหมายเป็นไปในเชิงที่ว่าจะมีดีมานด์สูงขึ้นก็เลยทำให้ระดับราคาปรับตัวขึ้น
ครับ
เช่นเดียวกันนะคะในช่วงของจีนเองถ้ามีมาตรการเศรษฐกิจที่ถูกคาดหวังว่าจะมีการประกาศก็น่าจะมีผลกับทางด้านของดีมานด์ของทางด้านสินค้าโภคภัณฑ์สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ระดับราคาสินค้าโภคภัณฑ์เองในวันนี้น่าจะเป็นกรอบของการที่ยังคงทรงตัวทางบวกแต่ว่าจะปรับขึ้นมากขึ้นน้อยก็คือขึ้นอยู่กับความคาดหมายหรือว่าตัวเลขที่ถูกประเมินจากทางด้านของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางจีนก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับหุ้นกลุ่มไหนดูแล้วน่าลงทุนบ้างครับในช่วงนี้
ถ้าเป็นวันนี้เองเนี่ยหุ้นที่ถูกมองว่าอาจจะเป็นในลักษณะที่อาจจะมีประเด็นในระยะกลางๆก็คือประมาณมากกว่า 1-2 สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยก็จะอยู่ในหุ้นของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะซึ่งก็มองว่าเราปิดไตรมาส 3 และผลประกอบการสำหรับไตรมาส 3 ที่จะถูกประกาศเนี่ยน่าจะประมาณสำหรับกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะน่าจะประมาณสักกลางเดือนตุลาคมทีนี้การเริ่มพรีวิวผลประกอบการนี่ก็จะเริ่มน่าจะเริ่มมีสักประมาณไตรมาสที่
ครับ
1 ไตรมาสที่ 2ของเดือนตุลาคม ตรงจุดนี้เองเนี่ยความคาดหมายเป็นไปในเชิงที่เป็นทางบวกสำหรับผลประกอบการไตรมาส 3 นะคะดังนั้นกลุ่มสถาบันการเงินก็น่าจะเป็นกลุ่มระยะ 1-2 สัปดาห์ข้างหน้าที่น่าจะมีความคาดหวังในเชิงของผลประกอบการได้ส่วนในระยะวันนี้เองเนี่ยอาจจะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของกรณี ICT ที่จะมีการซื้อใบประมูลของทางด้าน 3G บนคลื่นความถี่ใหม่อะค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ประเด็นดังกล่าวเนี่ยหุ้นเองก็มีการเข้าเก็งกำไรกันมาบ้างเหมือนกันในช่วงของเมื่อวานแล้วก็วันก่อนวันนี้เองก็มองทางบวกนะคะแต่เพียงแต่ว่าถ้าหุ้นตัวไหนมีการเก็งกำไรกันมากในระยะใกล้ๆก็อาจจะมีการพักตัวระยะสั้นๆได้บ้างค่ะ
ค่ะในระยะสั้นๆค่ะว่าเก็งข่าวนี้จริงๆตัวไหนพอจะมีอัพไซด์บ้างคะ
ตัวที่มี upside เชิงปัจจัยพื้นฐานก็จะเป็นตัว DTAC นะคะแต่เมื่อวานเผอิญว่าปรับตัวสูงขึ้นมาค่อนข้างเยอะแต่ว่าณวันนี้เองก็ยังคงมองว่ายังมีส่วนต่างของระดับราคาในเชิงปัจจัยพื้นฐานที่มองไว้ประมาณ105 บาทนะคะ ทีนี้ในเชิงของทางเทคนิคของเราเนี่ยก็มองว่าแนวของการตั้งรับก็ยังคงสามารถดำเนินได้ค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะมองแนวรับที่ประมาณ91
ครับ
บาทและแนวต้านอยู่ที่94 บาทเมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างไม้เดียวนะคะระดับราคาวันเดียวนี้ขึ้นมาจาก88 บาทโดยประมาณเนี่ยมาถึงประมาณ92 บาทดังนั้นวันนี้ก็เลยมองเป็นลักษณะของการย่ออ่อนตัวและพิจารณาตั้งรับอะค่ะ
ครับหุ้น top pick สำหรับทางบล.เกียรตินาคินให้ไว้เป็นตัวไหนบ้างครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นของวันนี้เนี่ยทางด้านของปัจจัยพื้นฐานนะคะก็จะมองเป็น2บริษัทตามปัจจัยพื้นฐานนะคะก็จะเป็นตัว STEC แล้วก็ตัวแบงก์ตัวของบางจากซึ่งตัว STEC เองเนี่ยเขาก็มองว่าระดับราคาหุ้นเองเนี่ยยังค่อนข้างต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานแล้วก็กรณีตรงนี้ตัวของ STEC มีงานได้งานใหม่เข้ามาอีก2โครงการ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นงานของทางด้านโครงการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็ AOT ซึ่ง AOT สูงถึง 5,146 ล้านบาทนะคะก็แนะนำเป็นแบบเก็งกำไรที่ให้มูลค่าเหมาะสมไว้ที่ 19.90 บาทส่วนบางจากเนี่ยก็คาดหมายเกี่ยวกับเรื่องของผลประกอบการนะคะที่น่าจะได้จากการฟื้นตัวค่าการกลั่นแล้วก็ไตรมาสที่ 4 ก็น่าจะดีขึ้นกว่าไตรมาสที่ 3 ก็ให้มูลค่าเหมาะสมไว้ที่ประมาณ 28 บาทก็ยังมีอัพไซด์อยู่ตามปัจจัยพื้นฐานค่ะ
ค่ะแนวโน้มของปตท.สผ.ล่ะคะหลังจากที่จะมีความชัดเจนเรื่องของการประกาศเพิ่มทุนนะคะแนวโน้มหุ้นตัวนี้เป็นยังไงคะ
คือความชัดเจนคือปตท.สผ.นี่ถูกผลักดันในลักษณะที่อ่อนแอลงนะคะถึงแม้ว่าผลประกอบการเองก็อ่อนตัวลงด้วยแต่ทีนี้เนี่ยด้วยประเด็นของการเพิ่มทุนที่ยังมีรายละเอียดแบบยังไม่ชัดเจนทั้งหมดเนี่ยก็เลยทำให้ระดับราคาหุ้นเองปรับตัวลดลงมาทีนี้นักวิเคราะห์ของเราอะนะคะได้มีการสอบถามทางด้านโทรศัพท์กับปตท.สผ.ไปเมื่อวานเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดการเพิ่มทุนเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ที่จะมีการเสนอขายหุ้นประมาณ 6,550 ล้านบาท พาอยู่ประมาณบาทหนึ่งนะคะสัดส่วนที่ประเมินจากทางด้านนักวิเคราะห์เนี่ยก็คาดหมายว่าทางด้านของตัวของการจะให้ผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยที่ในการซื้อหุ้นเพิ่มทุนน่าจะตกประมาณ 5.1 หุ้นเดิม ต่อ1หุ้นเพิ่มทุน แล้วก็น่าจะมีการขึ้นเครื่องหมาย XM นะคะ ก็คือผู้ซื้อหุ้นไม่ได้รับสิทธิในการเข้าประชุมผู้ถือหุ้นในวันที่ 10 ตุลาคมอะค่ะ ประเด็นดังกล่าวมองว่าเป็นความชัดเจนในระดับหนึ่งที่จะทำให้นักลงทุนที่มีหุ้นอยู่เนี่ยรู้ความชัดเจนว่าจะต้องใส่เงินเพิ่มทุนเข้าไปเท่าไหร่ ตามปัจจัยพื้นฐานเราก็มองว่าโครงการของตัวผลประกอบการเนี่ยน่าจะยังคงเติบโตนะคะ โดยเฉพาะครึ่งปีหลังก็ยังให้มูลค่าเหมาะสมที่ยังสูงมากปัจจุบันอยู่ที่ 177 บาทนะคะ
ค่ะสำหรับ หุ้นในกลุ่มของพลังงานนะคะดูเหมือนว่าราคาเนี่ยยังขึ้นมาได้ไม่ไกลเหมือนหุ้นในกลุ่มอื่นๆนะคะถึงแม้ว่าในช่วงนี้เองราคาน้ำมันเริ่มที่จะ rebound บ้างแล้วคุณวิริยามีคำแนะนำสำหรับหุ้นในกลุ่มนี้ไหมคะ
คือกลุ่มของพลังงานเองเป็นกลุ่มที่ในภาพของตลาดเองปีนี้แล้วก็ปีที่แล้วนะคะ อาจจะมีลักษณะที่เรียกว่า underperform ตลาด เนื่องจากความคาดหมายของระดับราคาน้ำมันที่มี ส่วนเกี่ยวเขาเรียกว่ามีการผันแปรไปกับทางด้านของราคาผลิตภัณฑ์เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เขายังไม่ได้มีการคาดหมายเป็นการปรับขึ้นมากนักก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 100 ถึง 105 เหรียญนะคะต่อบาร์เรลซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์กรอบนั้นอยู่
ครับ
ดังนั้นความคาดหมายเองก็มาจากทางด้านของตัวของปริมาณการผลิตหรือปริมาณการขายอะค่ะที่จะเป็นส่วนผลักดัน ทีนี้ลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้หุ้นกลุ่มพลังงานเช่นปตท. ปตท.สผ.นะคะไทยออยล์เองเนี่ยรวมถึง ตัว IRPC เองเนี่ยก็อาจจะมีการแกว่งตัว แต่ในระยะใกล้ๆเองก็มองว่าผลประกอบการในครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะฟื้นตัวขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มของโรงกลั่นก็น่าจะเป็นผลในการผลักดันก็ทำให้ตัวของหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยณปัจจุบันก็จะยังมีตัวปตท.สผ.ปตท.ที่มี upside อยู่ไทยออยล์นะคะ แต่เพียงแต่ว่าอย่างที่เรียนนะคะคือด้วยการที่หุ้นอื่นๆอาจจะมีการ
ค่ะ
growth มากกว่าในเชิงของผลประกอบการ ดังนั้นเนี่ยหุ้นกลุ่มอื่นก็เลยมีการปรับตัวดีขึ้นมากกว่า แต่ว่าหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะได้ประเด็นระยะใกล้ๆ ซึ่งก็จะต้องมีความคาดหมายเกี่ยวกับเรื่องของอัตราเงินเฟ้อถ้าปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวระดับราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นก็จะมีผลทางบวกกับหุ้นกลุ่มนี้ด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะมองว่าหุ้นไทยได้ไปต่อนะคะแต่ว่าน่าจะไปติดแนวต้านสำคัญนะคะที่ระดับ 1,295 จุดนะคะแต่แนวโน้มยังคงดีอยู่แล้วก็ยังคาดการณ์เรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนด้วยนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
1,300 ในอนาคตมีโอกาสเห็นแน่นอน
ใช่ฮะการคาดการณ์การกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนั้นก็ส่งผลดีต่อตลาดหุ้นในต่างประเทศนะครับอย่างทางสหรัฐนะครับแล้วก็ฝั่งยุโรปนั้นถือว่าบวกกันทั่วหน้าเลยนะครับอย่างทางดาวโจนส์นะครับบวก 72.46 จุด NASDAQ นะครับปรับเพิ่มขึ้น 42.90 จุด S&P 500 ปรับเพิ่มขึ้น 13.83 จุดนะครับทางฝั่งยุโรป FTSE 100 นะครับบวก 11.33 จุด CAC 40 บวก 24.48 จุด DAX นะครับบวก 13.51 จุดตลาดหุ้นเอเชียเปิดตลาดเช้านี้นะครับตลาดหุ้นโตเกียวลบ 32.73 จุดตลาดหุ้นสิงคโปร์บวก 11.51 จุดตลาดหุ้นฮ่องกงบวก 15.57 จุด ตลาดหุ้นไต้หวันบวก 0.61 จุด ตลาดหุ้นมะนิลาบวก 19.35 จุด คอมโพสิตอินโดนีเซียบวก 11.72 จุด ตลาดหุ้นมาเลเซียบวก 7.59 จุด ตลาดหุ้นโซลบวก 1.35 จุดครับ
ค่ะมาดูที่ทิศทางของค่าเงินบาทกันต่อนะคุณผู้ชมแนวโน้มหลังจากที่บาทไทยนะคะก่อนหน้านี้แข็งค่าขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็ในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะคะต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแนวโน้มของทิศทางค่าเงินบาทไทยนั้นมีแนวโน้มอ่อนตัวลงนะคะแต่ว่าเมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะแข็งค่าขึ้นมาอีกแล้วนะคะมายืนที่ระดับ30บาท82สตางค์ถึง86สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะจากเมื่อวานช่วงเย็นปิดไป30บาท96สตางค์ถึง98สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะมาต่อกันที่ราคาทองคำกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาราคาทองคำในตลาดโคเม็กซ์นะคะถือว่ามีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นสูงสุดในรอบ7เดือนในระหว่างวันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าระหว่างการซื้อขายนั้นสวิงตัวไปมานะคะเพราะว่านักลงทุนตอนนี้เข้ามาช้อนซื้อเก็งกำไรเพิ่มนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ราคาทองได้มีการปรับฐานลงมาในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ยังได้รับแรงหนุนจากค่าเงินของดอลลาร์สหรัฐที่มีแนวโน้มอ่อนค่าขึ้นด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมว่ากองทุนต่างๆเข้ามาทยอยสะสมทองคำเพิ่มซึ่งก็มีมุมมองที่ดีนะคะในเชิงบวกต่อราคาทองคำในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยนะคะก็เลยทำให้ราคาทองของบ้านเราในช่วงเช้าวันนี้ขยับปรับบวกขึ้นมา150 บาทต่อบาททองคำนะคะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโคมิกซ์ปิดบวกขึ้นมาได้27 เหรียญยืนที่ 1,780 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะทองคำแท่งค่ะรับซื้อ 25,800 ขายออก 25,900 รูปพรรณรับซื้อ 25,423 ขายออก 26,300 บาทมาต่อกันที่น้ำมันดิบนะคะมีแรง rebound ขึ้นมาแล้วนะคะหลังจากที่เมื่อวันก่อน WTI หลุด 90 เหรียญไปนะคะล่าสุดปิดตลาดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ WTI ในตลาดนิวยอร์กนะคะราคาขยับปรับบวกขึ้นมาเกือบ2 เหรียญนะคะล่าสุดมาปิดที่ระดับ 91 เหรียญ 85 เซนต์ต่อบาร์เรลนะคะส่วนเบรนท์ที่ลอนดอนค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้นมา1เหรียญ97 เซนต์นะคะปิดไปที่ระดับ112 เหรียญ1เซนต์ต่อบาร์เรลค่ะ
ครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามประเด็นเศรษฐกิจที่น่าสนใจกันต่อครับ